เป็นกำนันยี่มันเลยอะตัวจริงเหรอล่ะกำนันลี่
สี่ อันนี้เปิดตู้ ขั้นกับขั้นอันนี้ โอ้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  โอ้ นะครับเรามาเล่นะครับ เรามาเล่ซีว่าจะ อันนี้ขั้นหื่นขั้นเล็ก อันนี้นะครับแข้ง แล้วก็ลูกนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่ลูกนี้แล้วนะครับ อันนี้จะนวลมากับนะครับขั้นนวล ห่านแกะเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเล่นะครับสองชิ้นนี้ ในตู้ครับมาปบเรา ว่าอันนี้หื่นอันนี้อลูมิเนียมครับเดี๋ยวมาชมเลยมา นี่ครับสิ ลูกนี้ ลูกใหญ่นี่ก่อน ลูกใหญ่นี่มันจะตี ครับมันจะตีเป็น จากแบบ อันนี้มันเป็นอลูมิเนียมครับมันแข็ง แต่นี่ครับสิเป็นงานมือหลังต้องอันนี้งานตีมือมันจะนวลนะครับนวล นี่ครับอันนี้จะเป็นเหินนะครับ FC อยู่ในตู้เก็บไว้นานแล้วเพิ่งมาพบนะครับเพิ่งมาพบขั้นก่อนคนใกล้เสียจะได้ อันนี้ครับพานเหินนะครับ พานเหินนะครับทุกคนนี่จะเป็นงานเก่าแท้ๆเลยครับนี่พานเหิน นะครับแต่ว่าไม่มีตัวหนังสือตอกนะครับ ตอกแต่ว่าก็โอเคนะครับอ่านแบบ อ่านตีมือสมัยก่อนเลยนะครับ กว่าจะออกชิ้นนี้มาก็นี่ครับใช้เวลา ครับเป็นงานตีมือ อันนี้จะเหินแท้นะครับ ทุกคนนี่เหินแท้ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นโลหะ อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมมันจะแข็งครับถ้าไม่ใช่เหินนี่จะแข็ง แข็งครับแข็งแบบจี้ไม่ลงเลยแข็ง ครับแต่อันนี้เป็นเหินนะครับทุกคนเดี๋ยว เราจะเก็บไว้ในตู้อีกนะครับนี่ ไว้ในตู้ไอ้นุ่งเหินข้างบนเหินนะครับมันจะมองดำๆแต่อลูมิเนียมครับมันจะขึ้นแบบอันนี้ เดี๋ยวกัดมะนาวดูนะครับ โอ้โห นี่เป็นร้อยเลยครับทุกคน ขาวจั๊วะเลยนี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้ขาว โวดเลยเฮินนะครับนี่ใช้น้ำมะขามเอ้ย มะนาวครับทุกคนนี่มะนาว เดี๋ยวก็ล้าง โอเคเดี๋ยวไปล้าง โอ้ขาววิ่งเลยสิ นี่ครับเงินแท้ๆเลยนะครับนี่ ผมไปเจอมาครับเจอในตู้ ไม่แน่อยู่นานเลยลูกนี้นี่ครับ เพิ่งมาคว้าเจอครับทุกคนโอ้เดี๋ยว เช็ดดูโอ้โห สวยงามเลยครับ ขาวเลย เนี่ยเฮินนะครับเฮิน ทิ้งไว้อยู่ในตู้นานเลยครับ ก็มันไม่ดำครับไม่ดำอยู่ในตู้กระจก แล้วก็ออกมาสวยเนี่ยพอมาขัดสักหน่อยนะครับจะออกอย่างนี้เลยครับทุกคนโอ้โห สวยงามมากนะครับนี่ครับทุกคนสวยงามมากเลยขันเป็นพานนะครับเป็นพานแกะนะครับ นี่พานแกะลาย แกะลายสมัยก่อนเลยนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอด วิ่งเลยนะครับทุกคนนี่ให้ทุกคนได้ชมดู นี่ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเก็บเกาตู้ ครับเพราะว่า ชิ้นนี้เฮินนะครับชิ้น นี้เฮินจะเอาเข้าตู้ดีกว่า ใส่ในตู้ เพราะเฮินพวกนี้หายากครับหายากกว่าจะได้มาก็โอ้ต้อง นะครับต้องฟลุกๆมาครับโอเค หาที่ใส่ตู้ก่อนโอ้ใส่นี่ดิ ได้แล้วใส่ตู้ อันนี้ก็เดี๋ยวเรา หาที่วางตัวอันนี้เป็นอลูมิเนียมครับอลูมิเนียม เดี๋ยวต้องวางไว้จุดนี้ก่อนแต่ก็ โอเคแหละอลูมิเนียมก็สวยดีนะครับไว้จุดนี้ ก็ใส่ตู้ไว้พลางๆครับ นี่เหิน โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ